สวัสดีครับพบกับช่องข้าวหอมบ้านนาครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปโดนมื้อนี้มาหาเห็ดปวกครับ มาเบิ่งพี่น้องหัวตะมาครับ น้ำท่วม มาเบิ่งครับนี่ครับกำลังเป็นจีครับ กำลังเป็นจีครับ นี่ครับ พอได้กินอยู่ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์นำเด้อครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่ครับกำลังเป็นจีครับพี่น้อง นี่ นี่ ครับ
ถ่ายให้เห็นดิ
ครับ กำลังเป็นจี มันบ่เอากะจิบาน นะครับ มาหาในป่ายางครับนี่บรรยากาศครับฝนบ่ตกครับมื้อนี้เลยพากันออกมาเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง ออกไปเป็นหมู่อยู่นะครับ พอได้แกงดอกด้วยพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ บ่เสียมเลยเด้ บ่ทันใจ ยุงกันหลายพี่น้อง นี่ครับ นี่
ถ่ายไม่ได้
ครับบรรยากาศ ฝนตก เป็นอาทิตย์ครับบ่ได้มากรีดยางจักเที่ยก็เลยบ่ฮู้ว่าเห็ดออกครับ มื้อนี้ก็เลยขึ้นมาเบิ่งยางเลย เห็นครับ ก็เลยถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่งครับนะครับกำลังแกงแซ่บครับซ้ำนี่ โอ้ย <laughs> ขาด มือแห้ง นะครับ นะครับพี่น้อง กำลังแกงแซ่บ นี่ นี่ครับ โอ้ย โอ้เจอหมูหน่อย เหลือแค่นี้แหละ ผู้ใดอยากมาหาก็มาเด้อครับ ในป่ายางเพิ่นบ่หวงครับ ว่าแต่อย่ามาลักยางกันครับ หาเห็ดหาอยู่หากินได้เบิดครับแถวนี้เพิ่นบ่หวงครับ การหาอยู่หากินคันมาลักยางนี่ก็บ่ได้ครับ มีแต่ดอกกำลังแซ่บ ยุงก็หลายพี่น้อง ครับ เบิดแล้วพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับมื้อนี้มันเป็น นี่ครับ พอได้แกงอยู่ครับ ครับพี่น้อง ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากช่องข้าวหอมบ้านนานะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ครับท่าน เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวถ่ายลง ให้เบิ่งไหมครับท่านคลิปนี้ขอ จบไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ